ใคร เฮ้ยมึงโกหกกูแล้ว
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไม่ใช่บางมันเต้นแดนเซอร์กูเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
ผมรับหน้าที่
เอาเชิญ
เป็นคนภาค
ครับผม
โซโล่นะ
โอ้ยโซโล่เลยเอาเขาเรียก
กราบสวัสดีครับ คงยังจำผมได้นะ ผม ชายสามแต่ไม่ใช่ชายสี่นะครับชายสี่เดียวแน่นอน วันนี้ขอพาผู้มีเกียรติ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมขอขัดสักแป๊บได้ไหม คือไอ้ชายสามอะไรเนี่ยไอ้ไหว้ครูครั้งที่แล้วก็เป็นชายสาม ผมอยากเห็นเป็นคนอื่นบ้าง
เป็นใครครับ
แสวงได้ไหม
เป็นแสวง
ครับรู้จักแสวงหรือเปล่ารู้มั้งรู้น่าจะรู้
24
ครับผม
24ไปเล่นด้วย
ครับ28
28
แสวงเขาจะมาไหนลองพูดแสวงให้ดู
พูดแสวง
ทำท่าทำทางนะ
ก่อนอื่น ผม ขอกราบสวัสดี คุณพ่อแล้วก็คุณแม่ด้วย ผม สวายหลานชายแสวง หัวเราะกันใหญ่เลย
ขอสักก่อน
ขอก้อนหนึ่งขอก้อนหนึ่ง เดี๋ยวคุณเป็นอะไรฮะ
เหลี่ยมลิเกภาคเหนือ
อ๋อเรียมภาคเหนืออ๋อ
ลิเกภาคเหนือ
อ๋อโอเค
อะโอ แล้วสวาย อะไร ชายแสวง
คุณได้เนี่ย
ได้ครับ
ไอ้เนี่ยมือไม้อ่อน
ผมได้อยู่แล้วพี่
เอาครับเอางั้นเชิญตามท้องเรื่องเลย
ขอเชิญ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเก็บตังค์ครับพี่
คุณจะพูดได้ยังเนี่ย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
อะไรฮะ
ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติมาพบกับ หนังเรื่องนี้ ลงทุนสร้างประมาณ 2,000 ล้านบาท เราจะเสนอท่านในท้องเรื่อง บางไส้ไก่ครับ ดวงจันทร์ช่างแจ่มกระจ่างซะเหลือเกิน
ฟ้ารุ่ง
ขอเชิญพบ เจ้าเมืองเอาวะ
กิราชวดี คืนนี้มีแขก
เป็นไร
วิดตายใช่ไหมล่ะต่อวงจรผิด
ไม่ต่อไง
ส่งแสงสว่าง
พบกับเจ้าเมืองอังวะ บุรุษที่มีจิตใจโหดเหี้ยม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วย
อะไรฮะ
คอเป็นตะคริวอ่ะ
เป็นอะไรตอนนี้เราเป็นเจ้าเมืองคนทนอะ เดี๋ยวปัดควันให้ได้เห็นชัดๆนะ
ท้องฟ้าในค่ำคืนนี้ เอา ดวงจันทร์อันสว่างไสว ดวงดาวระยิบระยับ เหมาะที่สุด สำหรับการเติมกาว
เหมาะกับการเติมกาว ทาอะไรใช่ไหม ไม่ได้ทาอะไร โอ้โห
อ้าวรถทะเบียนตอชดารอเรือ8155นะครับ ช่วยไปขยับรถด้วยครับตอชดารอเรือ8155
โอ้โห
ตุ๊กตุ๊ก
ฮะ
ตุ๊กตุ๊กจะชนกู เฮ้ยตุ๊กตุ๊กจะชนกู
ตกไหน ไม่มีไอ้บ้าเจ้าว่าอะไรมาดมกาวหน้าเวที เรากล่าวเนี่ยเราจะไปตีเมืองเขา
ภายในแผ่นดินอังวะ ข้าพเจ้านามว่าอัง
อังอะไร
อัง อังอังอัง
ปัญญา เจ้าว่าอะไรชื่ออังโตเลมาอือ
สิ่งที่ข้าปรารถนาเป็นยิ่งนัก คือแผ่นดินใจกลางเมืองของกรุงศรีอยุธยา
โอ้โห
ค่ำคืนนี้เหมาะเสียยิ่งนัก
จะเติมกาวใช่ไหม ไม่ต้องเติมกาวแล้วนะ สงสัยเจ๊ส้มน่าจะโดนไฟดูดเลย
ข้าจะยกกองทัพในค่ำคืนนี้ แต่สิ่งสำคัญว่าข้าจะมีชัยหรือไม่ ต้องปรึกษากับโหรหลวง โหรหลวงสุกี้ มาหาข้าดูดิ ไอ้โหรหลวงสุกี้ มึงอยู่ที่ไหนวะไอ้โหรหลวง
ขุนหลวง กำลังเดินทางมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน เพื่อทำนาย ว่าเหตุการณ์รบในครั้งนี้ จะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องเติมแล้วมึง ทิ้งไปเลยกาวเกินเนี่ยเฮ้ย ไม่ต้องดู
อ้าว
อ๋อไอ้นี่ กลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นม้าไงมึงอะไอ้นี่เขียนม้านะ อีแก้วหน้าม้าเลยมึงอะอะไรไส้ฟันกูเหมือนเลย
อุปราชแมงเจงหวัง
อะไรว่าแมงยังวัว
ดีมากที่ดูแลอาชาของข้าพเจ้า ไอ้สุเกะ สาเหตุที่ข้าพเจ้าเรียกท่านมาในครั้งนี้ ข้าจะให้ท่านนั้นทำนายดูสิว่า ศึกสงครามในคราวนี้ ข้าจะมีชัยหรือไม่ ทำนายเดี๋ยวนี้ไอ้สุเกะ
เฮ้ย เขาเรียกมึงอะ
ไอ้สุกี้ มึงจงทำนายดูสิว่าดวงชะตาของกู กษัตริย์แห่งแผ่นดินอังวังที่ทางกองทัพสู่กรุงศรีอยุธยาข้าจะมีชัยหรือไม่ ทำนายให้เขาฟังดิ
ไม่เอาดิ เนี่ยกำลังเล่นละครอยู่มีอะไรคุยกันที่บ้าน
เราอย่างเงี้ยเราจะไปให้ลอยได้ไงอะฮะ
ทำนายมาสิไอ้สุกี้
ทำนายมา โอ้โหไอ้นี่มองข้ามแม่นน่าดู
เป็นยังไงวะ
โอ้ยไอ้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 
อ้าว
ไอ้ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้โอ้ยไอ้
ไอ้นางสนตีนเขาเป็นใบ้ไงเนี่ย
เป็นใบโหราเป็นใบ
มันแปลว่าอะไรวะ
คืนนี้ พระจันทร์มีสง่าราศีมาก สมควรแล้วที่จะยกทัพ ไปตีกรุงศรีอยุธยาพระเจ้าค่ะ
ดี ไอ้สุกี้ การที่เดินทางเข้าสู่แผ่นดินอยุธยา กูได้ข่าวจากทหารมาเร็ว ว่ามีหมู่บ้านหนึ่งนามว่าบางไส้ไก่
ไอ้ไอ้
มีเราขุนพลถึง5 คน ที่มีฝีไม้ลายมือจะมีเส้นทางไหนวะที่จะหลุดพ้นจากไอ้ห้าขุนพลนี้มึงทำนายนะดูสิ
โอ้ยอีดอยเอ็ด ไอ้ดอยอีดอยจุดโอ้ย ตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้ย
เอาไปคนเดียวพอ
แล้วก็พอ
แค่นี้เราปวดหัวจะตายหาอยู่แล้วจะมาแปลให้มันอีก
ไอ้สุกี้ ดี วันนี้แหละถึงเวลาแล้ว ที่กูจะตีกรุงศรีอยุธยา มันไปเป็นเมืองขึ้นของข้าอังวะ
คันวะ มึงคันมึงไปเกาข้างในเลย
กูคันข้างในใช่ไหม
เออ เฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นเลยช้า
ดีนะไม่มีใครรู้ว่ามึงไอ้ทะเนศ
เอารางวัลครับขวามือหน้าเวที
เอาเลย รับรางวัล โอ้ผมแล้วขำมุกลื่นของคุณจริงๆขอบคุณมากครับ
ไอ้สุกี้
สุกี้รับรางวัลด้วย
มึงมานี่ดิ
รับรางวัลด้วย ลืมไปว่าหูมันหนวก ไอ้เนี่ยมันเก่ง
ไอ้สุกี้ มึงเบาๆมั่งก็ได้ เป็นไว้กูมั่งเลย ไอ้สุกี้ อย่าได้ช้า กำลังพลทหารช้างมา พร้อมยังวะ
พร้อมแล้ว
ไอ้งั้นเดินทางเข้ากรุงศรีอยุธยา
ไปเลย
มาให้กูเลยดิ
และแล้ว กองทัพของเมืองอังวะ ก็ยกกองทัพเข้าตีกรุงศรีอยุธยา
เร็วเร็วเร็ว
อันนี้แผ่นดินอังวะไปแล้วเหรอครับ
อังวะไปแล้วครับ
แล้วมีอีกหรือเปล่าครับ
มีนะ
ทีนี้ เราก็จะขอกล่าวถึงหมู่บ้าน บางไส้ไก่
เสียงเป็นอะไร พูดมาดี
บางไส้ไก่
ๆ
ไป
อยากดูละครเรื่องนี้น่าดู